โอเค สวัสดีทุกคนที่เข้ามาดูด้วยนะ วันนี้เราอยู่กับเกม Free Fire กันอีกแล้ว ก็ก่อนที่เราจะไปเล่นเกมก็อย่าลืม กดไลค์ กดติดตามด้วยนะ ก่อนอื่นที่คนจะดูเราก็คือ จะบอกก่อนว่าเราเล่นไก่ที่เราขึ้นแกนได้เพราะว่า มีคนแบกนั่นเอง ไก่ไม่เก่งก็ดูเอาดีเนี่ย เนี่ยสติการเล่นเนี่ยอ่ะยิงได้หนึ่งสามศูนย์สี่ หนึ่งหกบางเกมก็เล่นได้บางเกมก็เล่นไม่ได้ ถ้าใครชอบดูคนเก่งๆก็ไปดูคนเก่งๆได้เลยแต่ว่าเราเล่นไก่ ไก่ไก่ที่สุดอะ ไก่คือไก่เลยอะหนึ่งหนึ่งกับใครไม่ได้ด้วย คือเราไม่ค่อยชอบเล่นเกมสักเท่าไหร่ นะ
The young Tatsuya knows how to get things done.
จะเล่น ก็ ฝาก
I've done this a thousand times.
Minecraft ก็เล่น สร้างบ้านไปชิวๆนั่นน่ะ
In virtual reality.
บางทีก็นึกอยากพากเกมก็พาก ไม่พากก็คือไม่พากเลยนะ ไอ้อันนี้เราไม่ได้พากเกมนะพูดสดไปเลย คนอยู่ไหน เดี๋ยว ทำไมเราเป็นคนแบบชอบ อ้อมหลังนะเห็นไหมคนแบบ มันหลุดอ่ะ
First blood.
มันหลุดมันหลุด
ขอบคุณนะ
อุ้ยตายเลย โอ้โหรอบ เสียท่าเลย ถ้าเรางัดหัวขึ้นก็ขึ้นนะเมื่อกี้ เก็บตุยหมดเลย เพื่อนเราชนะ เห็นไหมบอกแล้วว่าบอกแล้วว่า เราให้คนอื่นแบก นั่นแหละ แต่ก็ยิงได้หนึ่ง มันดาวไงเอ้ยมันหลุดไงเออเราก็เลยยิงได้หนึ่งก็ดีแล้วเดี๋ยวเป็นสีแดง
ขอบคุณนะ
ปืนอะไรวะเนี่ย โอ้ยลืมซื้อเกาะมันจะได้แบบเจาะเกาะแล้วก็ยิงเร็วขึ้นหน่อย จะไปดูว่ามีคนหลุดไหมนะ เอ๊ะไม่หลุด ไม่หลุดว่ะ
First blood. Double kill.
เนี่ยเราชอบอ้อมหลังอ่ะแบบนี้มันก็กำลังเล่นอยู่ ก็อ้อมหลังเลย
ขอบคุณนะ
เธอก่อก่อน ของอยู่นี่ เกาะหนึ่ง ใครอยากได้วะเพื่อนบอกข้าไม่อยากได้หรอกเกาะหนึ่งของเจ้าอะ <laughs> แนวนี้ก็
ขอบคุณนะ
อ้อมหลังดีกว่า เนี่ยอ้อมหลังให้ดู นี่เลย มันต้องมีไงศัตรูมันต้องมีคนอ้อมด้วยแหละ หรือว่าไม่อ้อม แต่เราชอบอ้อมอยู่แล้ว เชี่ย เฮ้ยเมื่อกี้ที่หันกลับไม่ไปอ่ะ
First blood.
ขอพันยาก่อนนะ โอเคพันยาเรียบร้อย เราได้ปืนนี่มา ขอปืน โอ้ย เอาแล้ว เอาแล้วเพื่อนเรา เดี๋ยวช่วยไงล่ะ อยู่ข้างบนน่ะ มันอยู่ข้างบนเพื่อน อุ้ย
Triple kill.
อ้าว ได้ ซ้ำศพใช่ไหม เมื่อกี้คิดว่าถือปืนคอมสันยิงไม่เข้าเลย
ขอของหน่อย
มาต่อ ขอโทษนะเพื่อน ไม่คิดว่าถือปืนทอมสันแล้วแล้วด้านหลัง ไปถือปืนลูกซองอะไรก็ไม่รู้แหม นี่แหละ เราไม่ยอมหรอกมา คือแบบคนมีสติอะ ได้ยังไงก็ได้ให้มีสติ <laughs> คือเป็นคนที่เล่นเกมไม่ค่อยมีสติอะ
First blood.
ต้องรีบซ้ำนะมันจะชุบกัน
Double kill. Triple kill.
โอ้ย เลือดก็เหลือน้อย ดูนี่ซ้ำศพดีกว่า จะได้คิวไงเลือดเป็นห้าเลย มันยังไงมันเนี่ย โอ้ย ไอ้วอก็ไม่มี ไอ้วอสำคัญที่สุดซื้อเลย ถ้ามีไอ้วอนะอาจจะรอดก็ได้
ขอโทษ
อุ้ย มีปืนไอ้วออยู่นี่หว่า โอ้ย อะไรวะเนี่ย ตะกี้เนี่ย ไม่ได้ดูไง ไป ไอ้เนี่ย ตั้งใจเล่นแล้วมา ตั้งใจเล่นละ ตั้งใจเล่นละ เนี่ย ตายแล้วเบิดเจ้าของไง ไอ้ตัวนี้แพ้เราตลอดเลยว่ะ เดี๋ยวรอมันลงมาก็ได้ ยังไงมันก็ต้องกระโดดลงมา มันยิงไม่ออกวะ สวย ระวังเอสไนอยู่ตรงนั้น เออ สวยเลยเพื่อน เพื่อนเหลือตัวเดียวเพื่อน เอาให้ได้นะ ไลค์ทุกคนเลย
Double kill.
น่าเขาใช่เลยเพื่อนเรา มันกดยิงไม่ออกว่ะ หัวสมองมันอยากกดยิงมันยิงไม่ออก เฮ้ยถ้าตอนนี้เราชนะก็
ของอยู่นี่
สวยเลยสวยเลย
อยากได้อ่ะ
เฮ้ย
ขอบคุณนะ
แสดงว่ามันมีไอ้พวกนี้ดิ
ขอของหน่อย
ขออะไรเราเขาจะมีให้
ขอบคุณนะ ขอบคุณนะ
ดักดีไหมวะ โอเค ตาเธอท้ายแล้วต้องเล่นอย่างโคตรประมาทอ่ะ เอ้ย อย่าประมาท ไม่อยู่ตรงนี้
พบศัตรูแล้ว
First blood.
โอ้ยมันคืออะไรวะ เพื่อน เพื่อนมันมองไม่เห็นหรือเปล่า
Double kill.
ขนาดเรายังมองไม่เห็นเลยว่ามันขึ้นมา ต่อซ้ายละ ก็มาดีเนาะใครกวนเนี่ยโคตรเท่ เล่นปืนอะไรยังคิดไม่ออกเลย ปืนนี้ก็แรงดี แบบ ตัวนี้ ซื้อนี้ไปด้วย ระเบิดฟุ้งฟิ้งซื้อให้หมด นี่อย่าแพ้ได้ป่ะเราอ่ะเราอ่ะเล่นไม่เก่งแล้ว เชี่ย
ช่วยด้วย พบศัตรูแล้ว
First blood.
โอ้ยแม่งยิงไม่ออก จากที่จะชนะก็แพ้อีกแล้ว
Double kill. Triple kill.
เกมนี้ก็จบไปแล้ว เดี๋ยวเกมหน้าแก้มือใหม่ ไม่ไหวว่ะ เก่งกันชิบหายเลย มีมือแรงป้องกัน เฮ้ย เอาใหม่ จบละฝากกดไลค์ กดติดตามด้วยนะ เดี๋ยวเกมหน้ามาแก้มือใหม่ เกมนี้แม่ง ไม่ได้อะไม่ได้ ไม่ได้